สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วางบนโต๊ะเห็นไหม
อ๋อครับครับ
อุ้ยเอาไปมันหมกหญ้าอยู่โอ้โห แหมถ้าใครไปเตะเขานะหายคมด้วย
พันธุ์อย่างเนาะ โอ้ ปีนี้ถือว่าบดกเลยจ้ะ ก็จะให้เบิ่ง นี่อีก อย่า ไม่ต้อง ตาล ตาล นี่ ถือว่าไม่ดก โคกดังปก ถือว่าไม่ดกนะจ๊ะ ปกติมันดกกว่านี้ โอ้ที่จริงหลายต้น ถือว่าบดก แต่ก่อนคุณยายเพิ่น มีลูกค้ามารับซื้อ ตาล พ่อของเด็กๆ พ่อของเด็กน้อย ถือว่าบดกจ้ะ ปกติมันจะแบบ ดกมาก ห้อยตัวยิงตัวยางอยู่ ห้อยระโยงระยางอยู่ มาเบิ่งป่านะ แต่ แสงก็สาดค่ะแท้เนาะ แสงก็สาดค่ะ โอ้ พ่อบ้าน น้ำมันเข้า ความดกของเธอ ชิดกับนี่เลย โอ้ จำได้อยู่บ่ที่ป้าจ๋ามาเก็บมะม่วงสุกตอนมันบ่มี ตรงนี้ก็มีเสย ชิดบ่อเลย นี่ถือว่าบ่ดกจ้ะ ปกติ ดกกว่านี้หลาย ดกกว่านี้หลาย ลูกบิ๊กๆ เป็นสีของเพิ่นบ่นี่เนาะ เป็นสีหยังเกาะทอง ทองทองทองนะ ขอบคุณด้วยจ้ะเพื่อนๆ ป้าจ๋าเบิดเวียกบ่ พามาเบิ่งหมากม่วง หมากม่วงมันแล้งเลยจ้ะ หมากม่วงมันแล้งเลย หมากม่วงธรรมชาตินะ หมากม่วงธรรมชาติที่เพิ่นบ่ได้บำรุง ที่เพิ่นบ่ได้อันนา มันแล้งเด้อ ไผได้กิน ไผได้ดกเนาะ สุดยอดแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ป้าจ๋าขอบคุณมากมายเลยค่ะ สำหรับกำลังใจ มื้อนี้ป้าจ๋าพามาเบิ่งมะม่วง มะม่วง มะม่วง อันนี้สิเป็นหยัง มะม่วงสวยๆ งามๆ ลูกมันงามๆ ได้พันธุ์นะ ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ